รู้เป้าเกงยังรู้ยัง
โปรดทราบที่นี่สถานี ศาลายา ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ ที่นั่งในขบวน รถเร็ว รถด่วน หรือขบวนรถด่วนพิเศษนำเที่ยว ได้จัดการสำรองที่นั่งให้ผู้โดยสาร โดยระบุรถคันที่ และที่นั่งเลขที่ไว้ในตั๋ว โปรดใช้ที่นั่งให้ตรงตามหมายเลขที่กำหนดไว้ ขอบคุณค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ